การฉีดฟิลโซ่เมื่อกี้หมอเฟิร์สสอนแล้วคือการที่เราช่วยพยุง eyebrow ขึ้น รวมไปถึงพยุงในส่วนของ periorbital ให้เกิดการพยุงไปทางด้านบนและทางด้านนอกมากขึ้น วิธีวันผมฉีดตรงกลางก่อน วิธีฉีดครับ เราอยู่ในชั้น deep plane แล้วเรา touch bone เราจะสัมผัสปลาย cannula ได้ที่ bone ตรงนี้ นะแล้วดูเวลายิ้มฮะ ดูตาสองข้างนะครับ นะ
หลังจากที่ฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอต้นไปค่ะ สิ่งที่เราสังเกตได้เลยก็คือตรงตาค่ะ มันจะมีความยกขึ้น แล้วก็มันจะมีความโตขึ้นค่ะ แล้วก็ตรงร่องใต้ตาก็มีความตื้นขึ้นด้วยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการที่ฉีดค่ะ อันนี้เห็นชัดเลยคือทุกคนทักเลยว่าหน้าดูสดใสขึ้นนะคะ ดูนอนหลับเพียงพอ ทั้งๆที่เราแบบยังทำงานหนักเหมือนเดิมยังรับสายตลอดเวลาเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ แต่ว่าทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าเราดูอิดโรยเหมือนเมื่อก่อน อันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเรานี่ happy มากเลยค่ะ
Amarante Clinic